เพลงที่ผมจะร้องนี่ที่จริง เป็นสาระเกี่ยวกับ ความเป็น ชาวพุทธศาสนา ซึ่งผมได้รับเชิญจากมหาจุฬาราชวิทยาลัยให้ไปบรรยายมาเมื่อเร็วๆนี้ แล้วก็นำเพลงนี้ไปเปิด ที่นั่นที่ตรงบางปะอินนะครับ
เอาบางไป
ได้รับเชิญจากผู้อำนวยการหลักสูตรปริญญาเอก จุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมหาจุฬานั้น ผมก็ไปบรรยายอยู่2 ชั่วโมงในหัวข้อ
2 ชั่วโมง
เกิดเป็นมนุษย์ เป็นพุทธ เป็นไทย โชคดีกว่าชนชาติใดในโลกเพราะอะไร เกิดเป็นมนุษย์พุทธไทยโชคดีกว่าชนชาติใดในโลกเพราะอะไร
มีศาสนาพุทธ
ไม่เกิดเป็นมนุษย์ นับถือพุทธ และเกิดเป็นไทย 3 ข้อนี้ถือว่าโชคดีกว่าชนชาติใดในโลกเพราะอะไรครับ มีเวลา2 ชั่วโมงและอาตมาจะพูดให้ฟัง